คุณปานวาดคะพวกเรายินดีจะให้เงิน15 ล้านค่ะแค่ขอให้เจ้าภูมิกับหนูมิ่งแต่งงานกันซะก่อนค่าสินสอดที่เหลือเนี่ยพวกเราจะรวบรวมมาให้ภายใน10 วัน
บ้านพวกคุณจนขนาดเนี้ย จะอดตายอยู่แล้ว ใช่พวกผมอะเชื่อคำพูดของพวกคุณได้ไงเนี่ย
คือ ฉันจะเขียนหนังสือรับรองหนี้สินค่ะเพื่อรับประกันว่าภายใน10 วันพวกเราจะรวบรวมเงินมาให้ครบ
ฉันต้องการเงิน15 ล้าน ไม่ใช่แค่เศษกระดาษ
คุณปานวาดคะเห็นแก่ความสุขของพวกลูกๆเถอะค่ะฉันขอร้อง
แม่ครับ
แกคุกเข่าไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก สู้เอาเวลาตรงนี้นะไปรีบหาเงินมาให้ฉันจะดีกว่าไหม
ลุกขึ้นมาครับ
คือบ้านหลังเก่าที่ฉันอยู่เนี่ยยังขายได้อีกหลายล้านนะคะ
แม่ครับ ถ้าไม่มีบ้านแล้วเนี่ย แม่กับน้องจะไปอยู่ที่ไหนกัน
ภูมิ ลูกเชื่อฟังคำแม่ได้ไหม
เอาเถอะ แกอุตส่าห์เอาบ้านมาค้ำประกัน ฉันจะจำใจยอมรับไว้ก็ได้ แต่แกต้องเอาหนังสือรับรองกรรมสิทธิ์บ้านมาไว้ที่ฉัน ฉันได้เงิน15 ล้านเมื่อไหร่อ่ะแล้วฉันจะคืนเอกสารให้
เงิน15 ล้านเนี่ยจริงๆพวกคุณต้องจ่ายวันนี้นะ และนี่ขอเลื่อน ดังนั้นผมต้องคิดดอกเบี้ยสัก10 วันถึงจะถูกต้องนะ
วินเนี่ย รอบคอบสมที่เป็นลูกแม่จริงเลยนะ
ครับดอกเบี้ยวันละ200,000แต่ผมใจดีอ่ะลดเป็นวันละ100,000โอเคไหมภูมิเอาไหม
ไม่มีงานแต่งอะไรทั้งนั้น และวันนี้ ถ้าพี่สาวของคุณอยากจะแต่งงานกับใครอย่างเงี้ย ก็แต่งเลย
คุณเป็นบ้าแล้วหรือไงฮะแล้วคุณมาทำให้น้องฉันขายหน้าต่อหน้าคนเยอะขนาดเนี้ยแล้วต่อไปนี้มันจะกล้าไปเจอใครได้ยังไง
แล้วผมเนี่ย ไม่ต้องไปเจอใครหรือไงผมผู้ชายที่สัญญาว่าจะดูแลคุณไปตลอดชีวิต
แต่วินเป็นน้องชายแท้ๆของฉันคุณจะเป็นพี่เขยเขาอะยอมนิดหน่อยจะเป็นอะไรไปอะ
ผมก็จะไม่ยอมเสียเปรียบแบบนี้เหมือนกัน
เสียเปรียบเหรอ ภูมิ คุณบ้าปะคุณมันไม่มีอะไรอยู่แล้วอะขายออกก็บุญแค่ไหนแล้ว
ใครว่าคุณชายไม่มีอะไรสักอย่างกัน
FlexTV, an exciting world of trending dramas.